เย้
ค่ะแล้วก็เข้าสู่รอบ2ของเราก็คือรอบก่อนรอบชิงนั่นเองเกมนี้นะคะจะให้ผู้เข้าแข่งขันเล่นเกมเรียงลำดับนั่นเองโดยเราจะมีทั้งหมด4หมายเลขให้ผู้แข่งขันมาเรียงกันว่าอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลังนั่นเองใครที่รู้คำตอบแล้วสามารถกดยกมือได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำถามกันเลยค่ะ เรียงลำดับการรับทุนการศึกษาของงานไหว้ครูคณะในปี 2563 อันแรกนะคะทุนเรียนจากกองทุนต่างๆหรือภาควิชา ทุนการศึกษาจากบริษัท MDMC Holding จำกัดหรือทุนเควิน นิสิตที่ได้ผลการเรียนดีเลิศ 10 อันดับแรกของชั้นปีหรือ Top 10 และสุดท้ายนะคะทุนอุดหนุนการศึกษาจากบุคคลผู้ไม่ประสงค์ออกนาม ถ้าผู้แข่งขันคนใดตอบได้แล้วเรียงเสร็จแล้วสามารถกดยกมือได้เลยค่ะ
ยากขนาดนี้น่าจะต้องขอไว้บอร์ดขอไว้บอร์ดหน่อยได้ไหมคะ
ยากจัง ตายแล้ว
เบิกเบิกค่ะเบิกไว้บอร์ดค่ะ
ได้ค่ะส่งไว้ก่อนไหม
ขอเบิกไว้บอร์ดค่ะ
ยากมากนะคะเนี่ย
ตายแล้วไม่เคยจะได้อะไรแบบนี้กับเขาด้วย
ไม่หวังว่าจะได้อยู่แล้วตั้งแต่แรก
โอ้
ตั้งแต่ไม่เคยรู้เลย
ตายแล้วลองแกล้งตอบได้ไหมคะยกมือแกล้งตอบ
พี่กัดยกมือแล้วนะคะ
ก็ งานโจทย์เรามาตีโจทย์กันนะคะโจทย์ก็คือเรียงลำดับทุน หรือเปล่าคะเนี่ยปีการศึกษา2563ก็คือปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือจำได้นะคะว่าน่าจะต้องเริ่มจากนิสิตที่มีผลการเรียนดีเลิศเป็น10อันดับแรก หรือว่าทุน top 10 นะคะของแต่ละชั้นปีก่อนขอเลือกเป็นหมายเลข1นะคะ แล้วก็หมายเลข2เนี่ยน่าจะ เป็นทุน ที่เกี่ยวกับหน่วยงานในคณะได้ไหมคะน่าจะเป็นภาควิชากองทุนอะไรอย่างนี้ก็เลยเลือกกองทุนคณะเป็นกองทุนต่างๆจากภาควิชาหรือว่าทุนภาควิชาเป็นหมายเลข2นะคะแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นทุน ไม่ประสงค์ออกนามนะคะเป็นอันดับที่3แล้วก็สุดท้ายเป็นทุนจากบริษัท MDMC Holding จำกัดหรือว่าทุนเควินนั่นเองนะคะขอตอบเป็น นี่เลยนะคะเรียงตามนั้นเลย
ยืนยันคำตอบนะคะ งั้นเราจะเฉลยไปพร้อมกับการเปิดทีละแผ่นป้ายเลยว่าถูกหรือไม่ อันดับหนึ่งคืออะไรนะคะ
อันดับแรก top 10 ไหมคะ top 10 ตายแล้วตายแล้ว
และอันดับหนึ่งคือ top 10 เป็นคำตอบที่
อ้าวยังไงคะเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
โอ้ โอ้ ตายแล้ว อันดับ2ภาควิชาค่ะทุนภาควิชา
วิชานะคะ ลำดับที่สองคือทุนภาควิชาเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
โอ้ ยากอะไรขนาดนั้นนะคะเนี่ยหมายเลขสามต้องเป็นทุน
อันนี้ อันเดียวก็คือถ้าอันนี้ถูกก็คืออันสุดท้ายก็ถูกด้วยเลยนะคะอันที่3คืออะไรนะคะ
โอ้ย ไม่ประสงค์ออกนามค่ะ
ทุนอุดหนุนการศึกษาจากบุคคลผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
ไม่ประสงค์ออกนาม
ใช้ลำดับ3หรือเปล่า เป็นคำตอบที่ ถูกค่ะ และตอนนี้นะคะแสดงว่าพี่กัตของเราเข้าสู่รอบชิงเลยค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆเราได้แล้วนะเราทำได้แล้วนะ สำหรับทุนการศึกษาของคณะเรานะคะก็มักจะนะคะก็คือมอบกันในงานพิธีวันไหว้ครูเนาะของทุกๆปีเลยซึ่ง ปีหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะรับมอบกันที่กับจากท่านคณบดีหรือว่าผู้บริหารคณะเนาะก็มีเหมือนที่ตามโจทย์เลยคือมีคณะเราเนี่ยให้ทุนสำหรับแต่ละปีการศึกษาเยอะมากทั้งทุนเรียนดีทุนภาควิชาทุนแบบบุคคลไม่ประสงค์ออกนามหรือว่าทุนบริษัทที่แบบสนับสนุนก็มีเหมือนกัน
ตอนนี้เราก็ได้ผู้แข่งขันที่เข้าสู่รอบชิงเรียบร้อยนั่นก็คือพี่กัตนั่นเองนะคะตอนนี้ก็ขอเชิญพี่กัตไปพักผ่อนนะคะเตรียมความพร้อมร่างกายและสมองเข้าสู่รอบชิงนั่นเองค่ะตอนนี้เราก็เหลือผู้แข่งขันสองท่านที่จะ
โอเคค่ะ
มาตัดสินชะตากรรมว่าใครนะคะจะได้เข้ารอบชิงนั่นเองณัฐะและคุณขิมพร้อมนะคะ
อ๋อก็น่าจะต้องพร้อมแล้วนะคะตอนนี้
งั้นเข้าสู่เกมถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ เกมนี้นะคะจะเป็นเกมคุณสมบัติค่ะโดยเรานะคะจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด5แผ่นป้ายหลังแผ่นป้ายนั้นนะคะจะมีคำอธิบายที่เป็นคุณสมบัติของบุคคลบุคคลหนึ่งฟังคำถามนะคะ คุณสมบัติของบุคคลที่อยู่หลังแผ่นป้ายนี้คือใคร ตอบเป็นชื่อจริงนะคะ งั้นขออนุญาตให้คุณขิมเป็นคนเลือกเปิดแผ่นป้ายก่อนได้เลยค่ะ
อ๋อให้เราเลือกก่อนเลยใช่ไหมคะ
หมายเลขอะไรดีคะ
มีเลขหนึ่งถึงเลขห้าใช่ไหมคะเอาเลขเจ็ดค่ะ
ไม่มีนะคะมีแค่1
ไม่
ถึง 5นะ
มี หนึ่งถึงห้าเอาเลขหนึ่งแล้วกันค่ะ
หมายเลข1นะคะเปิดค่ะ ถืออุปกรณ์ประจำตัวที่มีเสียงขณะสอบ
อุ๊ย
ถ้าใครรู้แล้วสามารถกดยกมือได้เลยนะคะ
ตายละ แอบคุ้นๆ เหมือนจะเป็นวิชาที่เราเคยผ่านมาแล้ว แต่แล้วแต่แล้ว
แย่แล้วค่ะ เพราะว่าเรียนออนไลน์ ไม่มี ไม่มีเสียงขณะสอบ
อุ๊ยอุ๊ยขอลองตอบได้ไหมคะ
ตอนนี้คุณขิมยกมือแล้วนะคะ
เนื่องจากมันจะมีวิชาหนึ่งนะคะที่แบบว่าทุกคนจะรู้จักกันว่าเราจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าแลบลิงก็คือแบบว่าในวิชาของภาคกายวิภาคศาสตร์วิชาหนึ่ง ที่แบบว่าทุกคนเนี่ยก็คือจะยืนประจำโต๊ะแล้วก็แบบหมุนไปเรื่อยๆแล้วเขาก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่ เอ้ยเรารู้เลยว่าผู้ชายตายละ ก็คือเขาเนี่ยจะถืออุปกรณ์ประจำตัวของเขาเดินไปเพื่อที่จะบอกเราว่าหมดเวลาแล้วค่ะเดินไปได้แล้วค่ะ แบบ คนนั้นก็คือพี่ประกรณ์ค่ะ
คุณขิมยืนยันคำตอบนะคะว่าเป็น
เออ
ปกรณ์นะคะ
งั้นขอเปลี่ยนเป็นเงาะก็ได้ค่ะตอบเงาะได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
เออเออเป็นพี่ประกรณ์ก็ได้ค่ะ
พี่ประกรณ์คือคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแผ่นป้ายที่เหลือดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ก็คือไม่ใช่อาจารย์แต่เก่งมาก
โหดีนะคะไม่เปิดข้อสาม
ว่านาย <laughs> เรียกได้ว่าดวงดีเปิดมาตอบถูกเลยนะคะข้อต่อไปค่ะ เป็นบุคคลที่เกี่ยวกับภาควิชากายวิภาคศาสตร์ และสุดท้ายค่ะ ชื่อจริงมี2พยางค์ ชัดเจนนะคะ
ก็คือพี่ประกรณ์ใช่ไหมเขาจะเป็นแบบว่าเจ้าหน้าที่ที่แบบว่าเกี่ยวกับพวกทางวิทยาศาสตร์ที่แบบว่าอยู่ประจำภาควิชากายวิภาคศาสตร์ก็คือ นอกจากที่เขาอะจะเป็นคนถือนาฬิกาแลบกิงแล้วใช่ไหมเขาก็จะเป็นคนคอยช่วยดูพวกเราเวลาที่เราแบบว่ามีผ่า gross anatomy อะไรแบบเนี้ยแบบเขาแทบจะเป็นแบบว่าอาจารย์อีกคนหนึ่งในห้องเลยเวลาแบบน้องๆสงสัยอะไรก็คือแบบเรียกพี่ประกรณ์ได้เลยพี่ประกรณ์อะไรแบบเนี้ยพี่เขาก็จะมาแบบว่า demon ให้ดูแบบว่าพี่เขาเก่งมากจริงๆ ถ้าน้องๆมีโอกาสได้เข้ามาเรียนที่คณะก็สงสัยอะไรอย่าลืมเรียกถามพี่ประกรณ์ได้ใน lab gross นะคะ
เสริมค่ะจากคนเรียนออนไลน์
ค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็น พี่คนที่เหมือนในคลิปวิดีโอแลบอะค่ะเขาจะคอยแบบ label ให้อะไรอย่างนี้จะเป็นเสียงที่ได้ยินบ่อยกว่าเสียงอาจารย์เวลาเรานั่งเรียนย้อน ก็คือแบบได้รู้จักเสียงเขาก่อนรู้จักตัวเขาอีก
ต้องแอบเมาว่าพี่ประกรณ์เคยตั้งเวลาผิดด้วยเรียกว่าเลิกลากกันทั้งปีสามเลยตอนนั้นแบบหมดแล้วเหรอ
ก็สำคัญ
ก็คือพี่ประกรณ์ตั้งเวลาผิดนะคะ
แต่ว่าเรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่สำคัญกับพวกเราอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้แสดงว่าตอนนี้นะคะผู้ที่ได้เข้าไปชิงรอบชิงของรายการเรานั่นก็คือขิมนั่นเองค่ะ
เพื่อนๆปีสามจะต้องไม่ผิดหวังในตัวเรานะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณน้องณัฐะนะคะที่มาร่วมสนุกกับรายการของเราในวันนี้ให้น้องณัฐะฝากอะไรหน่อยค่ะ
ก็ขอฝากค่ายน้องใหม่ปีหน้าละกันค่ะในฐานะผอค่ายคนล่าสุด ก็อยากขอให้เพื่อนๆปีสองแล้วก็น้องๆปีหนึ่งทุกคนช่วยกันสมัครเข้ามาเป็น staff กันเยอะๆ จะได้แบบไปทำงานด้วยกันสนุกด้วยกันค่ะ เย้
เหมือนคุณขิมเขาอยากพูดอะไรหน่อยไหมคะเห็นแบบตื่นเต้นสำหรับ
น้องๆคะน้องๆปีสองมาเป็นสตาฟค่ายน้องใหม่กันเยอะๆนะคะทุกคนแม้ว่าน้องๆจะไม่ได้เข้าแต่ว่าเป็นคนจัดก็แบบว่า ดีสนุกไม่ต่างกันแน่นอนค่ะ
เราก็ได้ผู้เข้าแข่งขันที่จะไปชิงรอบต่อไปนั่นก็คือพี่กัตและก็ขิงนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงหน้านะคะว่าการแข่งขันรอบชิงเนี่ยจะดุเดือดขนาดไหน ไปกันเลยค่ะ